สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ มาคุยกันแน่ครับพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้คุยเนาะเมื่อวานก็กลับดึกนำก็มัวแต่เบิ่งคลิปอีหล่าจนลืม ก็เลยกลายเป็นบ่ได้คุยเมื่อวานก็กลับมามื้อนี้ครับพี่น้องมาคุยมื้อนี้กัน เป็นจังไดล่ะครับพี่น้องมื้อคืนก่อนอยู่ สารคามนะครับพี่น้องโอ้ยอยู่ไสนะบ้านหนองผือดิครับพี่น้องบ้านหนองผือตำบลหนองบัวดิอำเภอโกสุมพิสัยนะ พี่น้องเอ้ย จังแม่นคักเนาะพี่น้อง ขนาดบ้าน ก็คือหมู่ จังหวัดนี่กับจังหวัดของวงสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องก็คือจังหวัดสารคามเดียวกันนะครับพี่น้องแต่ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านใดในจังหวัดนั้นนะครับพี่น้องเนาะก็มาสนับสนุนมาเบิงสินะพี่น้องมาเบิงมาแย่งเบิงมาติดตามอีหล่ามาคอยเบิงอีหล่าสิเนาะพี่น้องว่าภูมิใจหลายครับพี่น้องภูมิใจกับอีหล่าเฮาที่มีคนติดตามหลายมีคนมาเบิงหลายสิเนาะมีแต่ วัยก็คือว่าวัยแบบวัยผมนะครับพี่น้อง50ขึ้น60ขึ้นสิพี่น้องเอ้ยภูมิใจแฮง นี่แหละครับพี่น้อง ก็อีกอย่างหนึ่งก็อีหล่าเฮาก็บ่ผิดหวังคือเก่าครับพี่น้องเป็นหยังอีหล่าเฮาก็เป็นคนแบบบ้านๆคนหนึ่งคือเก่าบ่ได้เปรียบเทียบว่าเจ้าของดังของเด่นก็ยังเป็นแบบว่าไปไสย่างมาไสนี่บ่มีแบบว่าสิ ลบหรือว่าสิหลีกไปแบบเจอก็คือ ขอถ่ายรูปขอ จับมือสิอีหล่าก็บ่ปฏิเสธครับพี่น้องก็เพราะว่ามันเป็นแบบที่น่าฮักอ่ะความน่าฮักของอีหล่านี่ล่ะครับพี่น้อง FC ถึงฮักอยู่ซุมื้อเพราะเป็นซี่ล่ะครับพี่น้องและเฮ็ดให้ FC ทุกคนนี่ได้ฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเนาะพี่น้องแต่หลายๆคนก็บ่เคยฮู้จักแต่มาฮู้จักก็เพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งสิแล้วก็เบิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็เบิ่งไลฟ์สดอีหล่าน่ะ จากไสครับพี่น้อง จากใต้นะครับพี่น้องโอนเงินมาให้อีหล่าอีกเบิ่งสิครับพี่น้องอีหล่าไลฟ์สดซุมื้อได้เงินซุมื้อครับพี่น้อง นี่ล่ะคือความน่าฮักของอีหล่าที่ FC เห็นแล้วก็ FC ก็บ่ปฏิเสธครับพี่น้องให้อีหล่าเต็มที่ มีที่ว่าเจ้าของมีน่ะให้จังซี่นะพี่น้องเนาะนี่ล่ะแล้วก็มื้อนี้ก็อีหล่าเฮาก็เล่นอยู่ไอ้ ตลาดนัดวันเสาร์ไอ้อำเภอเพ็งนี่ครับพี่น้องจังหวัดอุดร นี่แหละครับพี่น้องอุดรนี่ก็มันก็สุดยอดนะครับพี่น้องอุดรเนี่ยเพราะหยังคนฟังสายมาหลายครับพี่น้องคนฟังสายมาหลาย ก็คือว่าง่ายๆก็ เบิ่งแล้วก็แบบ ไปเบิ่งตอนใดครับพี่น้องเบิ่งตอนอีหลา check sound ครับพี่น้องอีหลา check sound เพลงไอ้ก้อยชฎนีนะครับพี่น้อง โอ้ย ฟังแล้วมันสุดยอดของอีหล่าครับพี่น้อง สุดยอดของอีหล่า ฟังแล้วภูมิใจ ดีใจ แล้วก็อีกอันหนึ่ง บ่ผิดพลาดครับพี่น้อง มีไผครับ มีไผมาหาอีหล่า ฟ้าใสครับพี่น้อง ติดตามอีหล่า บ่ปฏิเสธที่ว่าสิเป็นจั่งใด ฟ้าใสน่ะเข้าได้หมดครับพี่น้อง นี่แหละคือคนสิดัง ผมว่าคนสิดัง คนสิแบบว่าให้ FC ฮักน่ะ นี่แหละครับพี่น้อง เพราะหยัง ฟ้าใสนี่มันเห็นแล้วก็คือมาทักทายอีหล่าตลอด มาหาอีหล่าตลอดเนี่ย โดยที่บ่ได้คิดว่าอีหล่า
สูงปิดเลย
ดังแล้วสิบ่สนใจจั่งซี้นะ
สุดยอดเลย
บ่คือบ่ เว้าง่ายๆก็คือบ่คือคนอื่นนะครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
อีหล่า
ขอบคุณอาจารย์มนตรีด้วยนะ
ไอ้ฟ้าใสเนี่ยมันเป็นคนแบบว่า
ครับ บูธสีเหลืองนะครับ FC แฟนคลับสนใจไปสอบถามได้
สบายๆครับพี่น้องเพราะว่าหยัง
หรือจะสอบถามกันตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ถือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะดัง
อีกถัดไปบูธสีเขียว
ดังแล้ว บ่แปลกครับที่ว่า
ครับจะเป็นกะทิแท้ตาเราดีครับนี่
FC สิมาหาอีหล่าเรื่อยๆแล้วก็ฟ้าใสที่ว่ามาสมัครอยู่วงสาวน้อย
นำเอาความแซ่บความนัวความหอม
ลำเพลินโชว์นี่ก็บ่แปลกพี่น้องครับพี่น้อง
รสชาติของกะทิ
เพราะเป็นไอดอล อยากมาหา อยากมาเบิ่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากมาหม่องนี้นะครับหม่องที่อีหล่าอยู่นี่
ทุกวันนะเราจะมีขนมหวานมาแจก
สุดท้ายก็ได้มาอยู่ โอ้
เอามาฝากพี่ตอนน้องครับพี่น้องทาง
ผมก็ดีใจครับมีเงินเพราะหยัง เพราะว่ามีแต่เด็ก
อำเภอเพ็ญครับพี่น้องทางอุดรธานีครับ
เด็กวัย 18 19 ซี้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามา
FC แฟนคลับนานๆจะได้มีโอกาสเดินทาง
ทั้งๆที่แต่ก่อนน่ะคันว่าวงหมอลำ บ่มีเด้ครับพี่น้อง 18 19 บ่มีเด้ครับพี่น้อง
ครับมาหาพี่หาน้องหาแฟนๆ
มีแต่ 20 ขึ้นครับพี่น้อง
ครับผู้อยุตำรวจมีวะ
มีแต่ 20 ขึ้นในวงหมอลำนี่
ต้องคือบ่แจ้งตำรวจจับจังหวัดเนี่ย
สิบ่มีเด็กน้อยแบบนี้ครับพี่น้องแต่กลายว่า
ลูกสาวข่อยมายาม
ลูกสาวพยายาม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
เออ
โอ
ไม่รู้ไปยัง้ไงมาไงพอถามว่าขี่รถมา
รับรุ่นแบบ 16 ก็รับครับพี่น้อง 16 17 18 19 จั่งซี้ <coughs> ขอโทษครับพี่น้อง 16 17 18 19 จั่งซี้ รับมาครับพี่น้อง รับมาปั้นมาให้ออกโชว์ออกหยัง เพราะหยัง สิได้เด็กน้อยหลายๆคนที่ต้องการแบบโชว์พลัง ต้องการแบบโชว์เสียงซี้น่ะ ก็ได้มาออก มาหา มาได้มาแบบว่า เขาเอิ้นหยังนะครับพี่น้อง เช็คซาวด์เอย มาอิหยังเอย หลายๆอย่างน่ะนะครับพี่น้อง ที่เฮ็ดให้ทุกคนได้มาโด่งมาดังนะครับพี่น้อง ก็คืออีหล่านะครับพี่น้อง อีหล่าก็คือครั้งแรกเนาะพี่น้อง ก็ไปก็สมัครคือเก่า สมัครคือกัน แล้วก็มาก็ได้มาโด่งดังนี่แหละครับพี่น้อง แต่เว้าง่ายๆ คนสิคืออีหล่าเนี่ยก็หายากเลยครับพี่น้อง บ่แม่นง่ายๆเด้ คนที่สิแบบว่าโด่งดังคืออีหล่าเฮานี่ เพราะว่าเป็นหยัง บุญ เป็นที่บุญของเฮา บุญของเฮาที่สร้างไว้น่ะ ก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งคงสิเมื่อชาติก่อนหรือว่าจั่งใดนี่ คงสิเฮ็ดบุญไว้หลายครับพี่น้อง มาชาตินี้ได้ก็ได้แบบว่าโด่งดัง มีชื่อเสียงเนาะ กันคิดอีกแง่หนึ่งก็บ่แปลกครับพี่น้อง อีหยังครับพี่น้อง เพราะว่าทุกคนคิด เจ้านางน้อย เมืองศรีสะเกษ นี่แหละครับพี่น้อง ไผๆก็คิดว่าอีหล่าน้อยนี่ มาเกิดเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งซุมื้อนี่ว่าเจ้านางน้อย นี่คือความคิดของคนหลายๆคน ที่มาเกิดเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งซุมื้อนะถึงได้โด่งได้ดัง เพราะหยังครับพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนน่ะ เห็นเขาเล่าเรื่องกันว่า เมื่อไอ้เจ้านางน้อยเมื่อสวรรคตหรือว่าแล้วเนี่ย ก็คือทำนองไปสัญญาว่าถึงสิไปเกิดหม่องใดก็ตาม อยู่หม่องใดก็ตาม สิมาเฮ็ดให้ศรีสะเกษโด่งดัง มีชื่อเสียงซี้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง อีหล่าเกิดอยู่อุบลแม่นบ่ครับพี่น้อง เกิดอยู่อุบล แต่กลายเป็นว่ามาดังอยู่ศรีสะเกษ เนี่ยแปลกบ่ครับพี่น้อง โด่งดังมาศรีสะเกษ นี่แหละคือความแปลกที่เฮาเคยคิดไว้ ที่เฮาเคยคิดกันแต่ก่อนนะครับพี่น้อง เว้าไปแล้วก็จั่งใดก็อย่าลืมครับพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel และอีกอย่างหนึ่งก็วันที่ 17 กรกฎาคมครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง คายอ้อสิฉาย คือว่าง่ายๆคือสิเข้าโรงมื้อวันที่ 17 กรกฎาคมครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ เฮาสิได้ไปฟังเพลงอีหล่าอุ๋งอิ๋งสองเพลงครับพี่น้อง ในประกอบละครเรื่องคายอ้อนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ เฮาสิได้ไปฟังสองเพลงครับพี่น้อง เพลงของอีหล่า อีกเพลงหนึ่งในอีหล่าฮ้องคนเดียว ส่วนอีกเพลงหนึ่งในอีหล่าอาจสิฮ้องหลายคนอยู่ครับพี่น้อง ก็เฮาถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เห็นเขาบอกว่าเสียงดนตรีเสียงหยังเนี่ย มันฟังแล้วมันเฮ็ดให้ขนลุก ขนลุกแบบใด เฮาต้องไปติดตาม เฮาต้องไปเบิ่งครับว่าขนลุกแบบใด เฮาอยากฮู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วันที่ 13 กรกฎาคม วันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง จัดอยู่ขอนแก่นเด้อครับพี่น้อง ไผติดตามไผเบิ่งก็ไปได้ครับวันนี้ วันที่ 13 กรกฎาคมก็จัดอยู่ขอนแก่น ส่วนนี้ 29 มิถุนาหรือ 30 นี่แหละ ก็นั่นก็วันปิดวง ก็ช่วงนั้นก็ไผสะดวกก็ได้ไปหลายครับพี่น้อง ไป 29 มิถุนาหรือ 30 เนี่ยครับพี่น้อง ก็มื้อปิดวงของสาวน้อย แล้วก็มาวันที่ 13 กรกฎาคมก็ไอ้วันเกิดอีหล่าจั่งซี้นะครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 17 กรกฎาคมก็วันหนังคายอ้อเข้าโรงครับพี่น้อง จั่งใดเฮาก็คอยไปสนับสนุนไปเบิ่งไปแยงนำกัน ก็อยากฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นแน่ในคายอ้อก็ต้องไปเบิ่งครับพี่น้อง ทุกคนต้องไปเบิ่ง สิได้ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น นี่แหละครับพี่น้อง เว้าก็เว้าไปก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง ที่มาติดตาม ที่มาเบิ่งมาแยง ที่มาคอยสนับสนุนผมคนหนึ่ง ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ